เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel วันนี้มาอยู่ในเกม Zone Four กันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการที่เราเอา skill ไปย่อยกับอของ cash high เนี่ยไปย่อย ผมจะมาพูดถึงว่าย่อยแบบไหนให้ได้ความคุ้มค่าเยอะที่สุดนะความคุ้มค่าในที่นี้ที่หมายผมหมายถึงคือเราควรเอา skill ไปบวกหนึ่งหรือบวกสองเอา cash high ไปบวกหนึ่งหรือบวกสองแล้วมันจะคุ้มค่าที่สุดเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำอธิบายให้ดูนะฮะอ่ะโอเคก็เราเริ่มจาก skill ก่อนนะ skill อ่ะผมจะตั้งงบไว้ก่อนก็คือสองวิธีการเนี่ยผมจะตั้งงบไว้ที่ สิบ เอ็ม นะครับผม สิบ เอ็ม อ่ะเรามาที่การย่อย skill ก่อนแล้วกันนะย่อย skill นะครับผมนี่ย่อย skill นะการย่อย skill หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะต้องซื้อ skill มูลค่า ห้าพัน บาท skill ห้า เค แล้วก็ซื้อใบบวกใบบวกเนี่ยเดี๋ยวผมดูราคาตอนนี้เลยใบบวกหนึ่งใบตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า สิบห้า เค สิบห้า เค สิบห้า เค น่าจะหาซื้อได้นะ skill skill ห้า เค แล้วก็ใบบวก สิบห้า เค โอ้ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณจาก skill ที่ไม่ต้องบวกก่อนในงบ สิบ เอ็ม นะผม skill หนึ่งอันแบบที่ไม่บวกเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าพัน ใช่ไหมเราเอา สิบ เอ็ม ตั้งแล้วหาร ห้าพัน ปึ๊บมันจะออกมาที่ สองพัน ครับผม ก็คือเราจะได้ skill มา สองพัน skill นะครับผม skill ไม่บวก สองพัน สองพัน skill แล้วถ้าเป็น skill บวกหนึ่งล่ะเราจะได้กี่ skill ในงบ สิบ เอ็ม เราก็เอาอ่า ห้าพัน บวกด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน คือราคาใบบวกแล้วก็บวกด้วยค่าบวก skill หนึ่งพัน มันจะตกอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ต่อหนึ่ง skill ครับเราก็เอาสิบล้าน มาหาร สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม มันจะตกที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก skill อ่ะ skill บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง สี่เจ็ดหก skill นะครับผมอ่ะคราวนี้เราเป็น skill บวกสองบ้าง skill บวกสองเราก็เอามาคำนวณเหมือนเดิมครับผมเราก็เอา ห้าพัน คือราคา skill หนึ่งอันบวกด้วยใบบวกใบบวกใช้สองชิ้นก็คือ สามหมื่น แล้วก็บวกด้วยค่าบวกค่าบวกบวกหนึ่งไปบวกเอ่อบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยจะอยู่ที่ สามพัน บวกหนึ่ง หนึ่งพัน บวกสอง สองพัน ก็รวมกันเป็น สามพัน บวกไป สามพัน อ่ะจะตกที่ สามหมื่นแปดพัน ต่อหนึ่ง skill บวกสองนะครับผมเราก็เอาสิบล้านหารด้วย สามหมื่นแปดพัน อ่ะก็จะออกมาที่ สองร้อยหกสิบสาม skill นะฮะสองหกสาม skill นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะ แบบไหนคุ้มค่าที่สุดนะระหว่างบวกไม่บวกเลยบวกหนึ่งบวกสองอ่ะเรามาดูกัน skill ไม่บวกเลยเนี่ยเวลาเราเอาไปย่อยเนี่ยเราจะได้ ช่องวิญญาณมาหนึ่งช่องก็แสดงว่าเรามี สองพัน skill ถ้าเราไม่บวกเลยเราเอาไปย่อยเราก็จะได้วิญญาณมาทั้งหมด สองพัน วิญญาณส่วนจะได้เป็นวิญญาณระดับไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอืม ก็เท่ากับเท่ากับ สองพัน วิญญาณ เท่ากับ อ่ะเท่ากับ สองพัน วิญญาณแล้วถ้า skill บวกหนึ่งล่ะ skill บวกหนึ่งเราก็จะได้ช่องวิญญาณอ่าเพิ่มมาเป็นสี่ช่องจากหนึ่งช่องก็จะเป็นสี่ช่อง อ่ะสี่ช่องนะเราก็เอาสี่เจ็ดหกคูณสี่มันก็จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ วิญญาณครับผม หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่ วิญญาณ แสดงว่า บวกหนึ่งเนี่ยได้ไม่เท่าไม่บวก <laughs> อ่ะคราวนี้บวกสองบวกสองจะมีสองร้อยหกสิบสาม skill แต่ว่าเราจะได้ช่องวิญญาณมาถึงสี่ช่องเราก็เอาสองร้อยหกสิบสามคูณสี่ เฮ้ย ใช่เหรอ เอ่อไม่ใช่ดิ แปดดิเออเราต้องเอาคูณแปดดิเพราะว่าบวกหนึ่ง สี่ช่องบวกสองเป็นแปดเราก็เอาสองหกสามคูณแปด เราจะได้วิญญาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่ อันโอ้ย คุ้มว่ะคุ้มว่ะช่วงนี้ราคาใบบวกลง ผมเคยทำคำนวณแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นอ่ะใบบวกมันยังแพงอยู่ นี่ ก็ก็มาสรุปเลยในงบ สิบ เอ็ม เนี่ยถ้าเราทำย่อย skill ถ้าเราเอา skill ไปไม่บวกเลยเนี่ย เราจะไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะเพราะว่าถ้าเราเอาไปบวกอ่ะมันจะมีโอกาสที่ skill จะบวกไม่ติดนะแต่ถ้าเราเอาไปบวกหนึ่งหรือบวกสองเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะบวกอ่า บวกติดหรือบวกไม่ติดมันก็จะมีความเสี่ยงตรงนี้นิดนึงแต่มันแค่นิดเดียวบวกหนึ่งไปบวกสองมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นมันอาจจะเสียใบบวกไปประมาณอ่าบวกไปสองร้อย skill ก็จะเสียใบบวกไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ ใบก็ประมาณอ่าแสนห้าถึงสามแสนอะไรเงี้ยนิดหน่อยไม่เยอะเท่าไหร่ ก็สรุปเลยนะครับผมในรอบนี้ถ้าเราบวก skill เนี่ยบวกสองแล้วเอามาย่อยจะคุ้มค่าที่สุดนะฮะในงบ สิบ เอ็ม นะ คือเราต้องเอา skill ไปบวกสองก่อนแล้วค่อยย่อยเราจะได้วิญญาณเยอะที่สุดแล้วแต่ผมว่ามันคงไม่ต่างกันมากหรอกระหว่างไม่บวกกับบวกสอง แต่บวกสองเนี่ยมันจะดีตรงที่เราจะไม่เสียเวลาในการเอา skill มาย่อย สองพัน skill นึกออกไหม ถ้าเราเอางบ สิบ เอ็ม อ่ะมาซื้อ skill ทีละแปดสิบ skill คุณต้องทำกี่รอบอะ ลองดูนะ ซื้อครั้งหนึ่งอ่ะมันเต็มคลังเราได้สูงสุด แปดสิบ skill ใช่ไหม แปดสิบ หรือ สี่สิบ วะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บนึง อ่ะ แปดสิบ แปดสิบ skill คุณก็เอา สองพัน หาร แปดสิบ คุณต้องทำถึง ยี่สิบห้า รอบ คุณต้องเอา skill มาย่อยถึง ยี่สิบห้า รอบถึงจะหมด สองพัน อัน แต่ถ้าคุณมี อ่า แต่ถ้าคุณใช้บวกสองอ่ะ เอามันมาเป็นบวกสองอ่ะ สอง หก สาม หาร แปดสิบ คุณทำแค่ สามจุดสอง รอบ คุณก็ครบแล้ว อ่า มันจะประหยัดเวลากว่ากันเยอะเลย ยี่สิบห้ารอบกับ สามจุดสอง รอบอ่ะ เออ ต่างกันมาก แต่ว่าผลลัพธ์เท่ากัน อืม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ อ่า แต่ละคนเลยว่าอยากทำวิธีการไหน ไม่บวกก็ได้ หรือว่าบวกสองก็ได้นะ แต่แนะนำเป็นบวกสองเนี่ยไม่เสียเวลา แบบสภาพคล่องของเงินในเกมจะได้แบบดีด้วยนะ คนที่เขาเอาใบบวกมาขายก็จะได้ขายได้ด้วยอะไรอย่างนี้ ทำเป็นบวกสองดีกว่า ไม่ต่างกันมากหรอกนะ อืม คุ้มกว่าด้วย ไม่ ไม่เสียเวลาด้วย บวกสองแหละ เออ แต่มันก็จะเสียเวลาที่เรามาบวกอีกนะ เออ เราลืมคิดตรงนี้ไปว่ะ แต่ว่าผมว่าทำยิบไอ้สองพัน skill อะนานกว่าเยอะ อืม ประมาณนั้น อ่ะ สรุปเลยนะ ในการบวก skill เนี่ย เอามาทำเป็นบวกสอง คุ้มค่าที่สุดแล้วในราคาใบบวกตอนนี้นะครับผม อ่ะ คราวนี้เรามาเป็นของ Cash High กันบ้าง ของ Cash High เดี๋ยวผมขอดูราคาของ Cash High ล่าสุดที่ผมดูไปมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เค นะ อ่ะ นี่ ของ Cash High ตอนนี้ชิ้นหนึ่งตก อ่ะ ยี่สิบหก เค แล้ว นี่ ยี่สิบแปด เอ้า ยี่สิบห้า เค ออกหมดแล้วว่ะ เฮ้ย มันถูกเหรอ เฮ้ย ยี่สิบห้า เค ยี่สิบห้า เค ออกหมดแล้วครับผม ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ เราจะตีเป็นเท่าไหร่ดีอ่ะ อืม ถ้าตี สามสิบ เค มันจะสูงไปไหม อ่ะ ตี สามสิบ เค แล้วกัน ผมตีเป็น สามสิบ เค แล้วกัน เอาราคาที่สูงๆหน่อยแล้วกันนะ มา เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันครับ ก็เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมกับ อ่า การย่อย skill เลย คือตั้งงบไว้ สิบ เอ็ม อ่ะ แต่ว่าการย่อย Cash High เนี่ย มัน มันจะแตกต่างกันนิดนึง มัน มันก็คล้ายๆกันเลยแหละ แต่ว่าของ ราคาของมันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ อ่ะ เรามาคำนวณกันเลยครับผม Cash High ผมคิดจากราคาชิ้นละ สามสิบ เค นะ แล้วก็เอา สิบ ล้าน หาร สามสิบ นะครับผม เราจะตก เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราเอามาหาร เฮ้ย ทำไมหารแล้วมันได้ สามแสน วะ ไม่ใช่ มันต้องเป็น ใช่เหรอ สิบ ล้าน หาร อ๋อ เราหาร สามสิบ เมื่อกี้มันต้อง สามหมื่น นี่ ก็คือ สามร้อยสามสิบสาม ชิ้น จุดสามด้วยนะ ก็ตีไป สามร้อยสามสิบสี่ ชิ้นแล้วกันนะ จะได้กลมๆ อ่ะ Cash High ไม่บวก สามร้อยสามสิบสี่ ชิ้น Cash High สามสามสี่ ชิ้น อ่า แล้วคราวนี้ถ้าเราเอา cast high มาบวกหนึ่ง cast high มาบวกหนึ่งใช่ไหม เราเอาก็เอา สามสิบ เค บวกด้วยค่าใบบวกอ่า broken อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย อ่ะ สามหมื่น บวก เจ็ดพันสามร้อย ก็เท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย แล้วก็เอาอ่าสิบล้านมาหาร หาร สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เราจะได้ cast high บวกหนึ่งอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด ชิ้น cast high บวกหนึ่ง cast high บวกหนึ่ง สามร้อยเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ สองร้อยดิ สองร้อยหกสิบแปด ชิ้น นี่ แล้วถ้า cast high บวกสองล่ะ cast high บวกสองใช่ไหมอืม เราก็เอามาคำนวณอีกทีหนึ่ง cast high สามสิบ เค บวกด้วย เจ็ดพันสามร้อย คูณสอง ก็เท่ากับ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย อ่า ก็จะเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย สี่หมื่นสี่พันหกร้อย สิบล้านหารด้วย สี่หมื่นสี่พันหกร้อย นะครับผม ก็จะออกมาที่ สองร้อยยี่สิบสี่ skill เฮ้ย ทำไมมันไม่ค่อยต่างกับบวกหนึ่งเลย แสดงว่าผมรู้เลยว่าบวกสองยังไงก็คุ้มค่าแน่ๆ สองร้อยยี่สิบสี่ skill ใช่ไหม มีจุดไหมเนี่ย จุดสองอ่ะ ก็ตีไป สองร้อยยี่สิบสี่ เลยแล้วกัน มาเราจะมาคำนวณกันนะฮะว่าแต่ละอย่างเนี่ยได้อะไรเท่าไหร่ ซึ่งเหมือนกันเลยกับ skill cast high ถ้าไม่บวก ก็จะเอามาย่อย เอ้ย แต่ว่า cast high มันจะได้ได้กี่ช่องวะ ได้สองช่องสิ cast high ได้สองช่อง ถ้าไม่บวกอ่ะ เออ ก็เอา สามสามสี่ คูณสอง เราจะได้ อ่า หนังกับสายฟ้ามาทั้งหมด หกร้อยหกสิบแปด อัน แต่จะได้เป็นระดับอะไร ได้เป็นสายฟ้าอะไรนี่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ ได้ทั้งหมด หกหกแปด นะ แล้วถ้าบวกหนึ่งอ่ะ มันจะกลายเป็นสี่ช่องครับผม เราก็เอา อ่า บวกหนึ่งใช่ไหม อ่า เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> สองหกแปด คูณสี่ เราจะได้วิญญาณมาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ชิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ชิ้นนะฮะ แล้วถ้าบวกสองมันจะเป็นหกช่อง บวกสองนี่หกช่อง อ่ะ บวกสองมันจะเป็นหกช่อง เราก็เอา สองสองสี่ คูณหก ไม่ต้องคำนวณก็รู้แล้ว นี่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ชิ้น อ่ะ ประมาณนี้ก็สำหรับการย่อยทั้ง skill แล้วก็ เอ่อ cast high cast high เนี่ย บวกสองจะคุ้มค่ามากๆเลย คือมันต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ต่างกันแบบไล่ระดับเลยนะ ไม่บวก หกร้อยหกสิบแปด ชิ้น บวกหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ชิ้น บวกสองเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย เลยนะ คือมันต่างกับ อ่า ไม่บวกเท่าตัวเลย แต่ว่าใช้งบเท่ากัน ความคุ้มค่าต่างกันเยอะมาก อืม ก็ประมาณนี้ที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเพื่อที่จะ ให้ ทุกคนได้เห็นความคุ้มค่าในการทำของแต่ละแบบ เพราะแต่ก่อนเนี่ยที่ผมเริ่ม เล่นแล้วผมทำคลิปย่อยของย่อย skill ย่อยนู่นย่อยนี่ให้ดูอ่ะ ผมไม่ได้มาคำนวณพวกนี้เลย ผมไม่ได้มาคำนวณพวกนี้แล้วผมก็ย่อยให้ดูทำให้ดู แล้วมันจะกำไรหรือขาดทุนอะไรมันก็ไปวัดกันอีกทีหนึ่งตอนที่ย่อยเสร็จ แล้วมันได้ของอะไรมาขายประมาณนั้น แต่ว่า ถ้าเรามาคำนวณพวกนี้เราจะเห็นได้ว่า บวกสองนี่จะมีโอกาส ได้กำไรเยอะขึ้นอีก คุณคิดดูดิว่า แคสไฮสามร้อยสามสิบสี่ชิ้น แล้วได้วินได้หนังกับสายฟ้ามาหกร้อยหกสิบแปดชิ้นอ่ะ กับได้สายฟ้ามาทั้งหมด พันสาม อ่ะ มันมันต่างกันเท่าตัว เออ ก็เลย ก็เลยมาคำนวณดูว่า มัน ยังไงกำไรกำไรแน่นอน ย่อยแคสไฮบวกสอง ผมบอกเลยกำไรแน่นอน เพราะว่าของมันต่างกันเยอะมาก แต่เราใช้งบแค่ สิบ เอ็ม เหมือนกันนะ เออ เนี่ยมันความต่างมันอยู่ตรงนี้ งบเท่ากันหมดเลย แต่ของที่ได้อะกลับแตกต่างกันเยอะมาก แต่การย่อยเอ่อย่อย skill อ่ะ มัน ไม่บวกกับบวกสองเนี่ยจะต่างกัน นิดหน่อย นิดหน่อย แต่ ย่อย skill อ่ะ มันจะมีความต่างตรงที่ว่า ย่อย skill แล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสได้ skill ที่แพงไอ้วิญญาณที่แพงๆมาเลยอ่ะ โคตรแพงเลยอ่ะ อืม มันจะมีความต่างตรงนั้น แต่ถ้าไม่ได้วิญญาณกากๆอ่ะ คือแบบ แทบจะเอาเอาไปโยนทิ้งได้เลยอ่ะ ไม่มีใครซื้อนึกออกไหม เนี่ยความต่างของการย่อยของแต่ละอย่าง ก็ประมาณนี้ เนาะ ก็สรุป อ่ะ ใครมาแลกเปลี่ยนอะไรวะเนี่ย สรุปเลยนะ ย่อย skill คุ้มค่าสุด คือต้องย่อยเป็น skill บวก สอง หรือไม่บวกเลย คุ้มค่าสุด บวกสองเนี่ยจะประหยัดเวลา แล้วก็มีโอกาส ได้ของดีๆ เยอะกว่าไม่บวก ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ อืม แล้วก็บวกไม่บวกเนี่ย ก็จะได้ สองพัน skill เหมือนกัน แต่คุณจะเสียเวลาทำมากอ่ะ คุณจะแบบทำอยู่งั้นน่ะ กว่าจะครบ สองพัน skill แล้วก็ถ้าเป็น cast high เนี่ย ก็สรุปสั้นๆ ง่ายๆเลยคือบวกสองคุ้มค่าที่สุดแล้ว ได้ของเยอะสุดนะ ก็คือเอามาบวกสอง ประมาณนี้นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel แล้วผมต้องลาไปก่อนนะจะไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย